บทนี้เรียกว่านะโม8บท เพราะสวดขึ้นต้นด้วยคำว่านะโม8คำ เป็นบทพระราชนิพนธ์ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 กล่าวถึงการนอบน้อมพระรัตนตรัย และขอพร8ประการ สวดเป็นประจำจะเกิดเดชานุภาพในการสวดมนต์ และเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละ คุ้มครองอันตรายทั้งปวง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปี วิสุทธาสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตยารัตถัสสะ รัตนัตยัสสะสาธุกัง นะโม โอมะกาตีตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสะปี นะโม การัปปภาเวนะ วิคัจฉันตุอุปัททวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะ วิธิมหิโหมิเตชะวา นะโมอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปี วิสุทธาสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตยารัตถัสสะ รัตนัตยัสสะสาธุกัง นะโม โอมะกาตีตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสะปี นะโม การัปปภาเวนะ วิคัจฉันตุอุปัททวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะ วิธิมหิโหมิเตชะวา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโม อุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะ เตนิธะ นะโม มหาสังฆัสสาปิ วิสุทธาสีลทิฏฐิโน นะโม โอมาตยารัทธัสสะ รัตนัตตยัสสะ สาธุกัง นะโม โอมะกาตีตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโม การัปปภาเวนะ วิคัจฉันตุ อุปัททวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุ สัพพทา นะโมการัสสะ เตเชนะ วิธิมหิโหมิ เตชะวา นะโม อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโม อุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะ เตนิธะ นะโม มหาสังฆัสสาปิ วิสุทธาสีลทิฏฐิโน นะโม โอมาตยารัทธัสสะ รัตนัตตยัสสะ สาธุกัง นะโม โอมะกาตีตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโม การัปปภาเวนะ วิคัจฉันตุ อุปัททวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุ สัพพทา นะโมการัสสะ เตเชนะ วิธิมหิโหมิ เตชะวา นะโม อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโม อุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะ เตนิธะ นะโม มหาสังฆัสสาปิ วิสุทธาสีลทิฏฐิโน นะโม โอมาตยารัทธัสสะ รัตนัตตยัสสะ สาธุกัง นะโม โอมะกาตีตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโม การัปปภาเวนะ วิคัจฉันตุ อุปัททวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุ สัพพทา นะโมการัสสะ เตเชนะ วิธิมหิโหมิ เตชะวา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโม อุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะ เตนิธะ นะโม มหาสังฆัสสาปิ วิสุทธาสีลทิฏฐิโน นะโม โอมาตยารัทธัสสะ รัตนัตตยัสสะ สาธุกัง นะโม โอมะกาตีตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโม การัปปภาเวนะ วิคัจฉันตุ อุปัททวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุ สัพพทา นะโมการัสสะ เตเชนะ วิธิมหิโหมิ เตชะวา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโม อุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะ เตนิธะ นะโม มหาสังฆัสสาปิ วิสุทธาสีลทิฏฐิโน นะโม โอมาตยารัทธัสสะ รัตนัตตยัสสะ สาธุกัง นะโม โอมะกาตีตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโม การัปปภาเวนะ วิคัจฉันตุ อุปัททวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุ สัพพทา นะโมการัสสะ เตเชนะ วิธิมหิโหมิ เตชะวา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโม อุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะ เตนิธะ นะโม มหาสังฆัสสาปิ วิสุทธาสีลทิฏฐิโน นะโม โอมาตยารัทธัสสะ รัตนัตตยัสสะ สาธุกัง นะโม โอมะกาตีตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโม การัปปภาเวนะ วิคัจฉันตุ อุปัททวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุ สัพพทา นะโมการัสสะ เตเชนะ วิธิมหิโหมิ เตชะวา นะโม อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโม อุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะ เตนิธะ นะโม มหาสังฆัสสาปิ วิสุทธาสีลทิฏฐิโน นะโม โอมาตยารัทธัสสะ รัตนัตตยัสสะ สาธุกัง นะโม โอมะกาตีตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโม การัปปภาเวนะ วิคัจฉันตุ อุปัททวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุ สัพพทา นะโมการัสสะ เตเชนะ วิธิมหิโหมิ เตชะวา